อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็ เช่นเคย แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราจะต้องเจอกัน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตามใบงานที่ครูแจกไปแล้ว เรามาดูในใบงานที่สอง ใบงานที่สองนี้ ไปดูว่าเขาให้เราทำอย่างไร ให้นักเรียนดูภาพแล้วสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับภาพตามประเด็นที่กำหนด มีอยู่สองข้อใหญ่ ข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อหนึ่งเขาถามว่าอย่างไง ข้อหนึ่งถามว่ามลพิษทางสิ่งแวดล้อมในภาพนี้มีลักษณะอย่างไร นักเรียนก็ตอบไป ข้อสอง เกิดจากสาเหตุอะไร นักเรียนก็ตอบเกิดจากสาเหตุอะไร ข้อสาม วิธีการดูแลรักษาและป้องกันปัญหามลพิษนี้อย่างไร นักเรียนก็เขียนลงไป ข้อสองก็เช่นเดียวกัน มีสามคำถาม นักเรียนก็เขียนลงไป ข้างบน ข้อหนึ่งข้างบนเนี่ย เป็นมลพิษทาง ขยะ ข้อสองเป็นมลพิษทางอากาศ นักเรียนเขียน สั้นๆ ไม่ต้องไปเขียนยาว ไม่ต้องไปบรรยายยาว เขียนสั้นๆให้พอเข้าใจ คิดว่า นักเรียนสามารถที่จะทำได้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์